อืม
แต่เป็นไม้โบราณ
สวยนะครับ
เออเนี่ยถ้าเกิดเขาออกเถาอย่างนี้มาแก่นิดนึงอ่ะ เขาบอกให้ตอน หรือไม่ก็ตัดชำ
อืม
แต่น่าจะตอนน่าจะดีถ้าจริงๆอ่ะ กิ่งเนี้ยตั้งใจว่าจะตอนแต่ไม่มีเวลา เนี่ยกิ่งเนี้ย ตั้งใจว่าจะตอนแต่ไม่มีเวลาก็เลยปล่อยให้เลื้อยไป
อ๋อ อ๋อ มันจะเป็นกิ่งที่เลื้อยมานะฮะ กิ่งที่เลื้อยมาแล้ว พี่สาวบอกตั้งใจจะตอนนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำ
เนี่ยเดี๋ยวจะตอน เดี๋ยวจะตอนแล้วตอนแล้วก็เดี๋ยว
อ๋อ มันมันก็จะเลื้อยไปลักษณะนี้นะทุกคน
อืมเลื้อยแบบสุดจะจะได้เถาแบบยาวๆไปเลย
อืม
ถ้าได้เถายาวๆแบบนี้ขายอะราคาสูง
เหรอ
ราคาดี ในตลาดต้นไม้ chiangmai หาไม่ค่อยมีไม่มี แทบจะไม่มีแล้ว
อ๋อ อะไรนะ ช่อมาลีด่าง
เออใช่ช่อมีแบบ
ช่อมาลีด่างหรือว่า เจ้ามาลีด่าง
ช่อช่อ
ช่อมาลีด่าง
ช่อมัน
สวยนะทุกคน มันเป็นไม้ด่างนะครับ แล้วก็โดยเป็นไม้ด่างอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็นไม้เลื้อยนะครับ พวกนี้เขาจะไม่มี ลูกมีผลอะไรให้เพาะให้ปลูกนะ ต้องต้องแบบ
เออเห็นแต่ดอกเห็นแต่ดอก
ปักชำ เออ ต้องปักชำโน้มกิ่งตอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เพราะเวลาออกช่อแล้วจะแบบเต็มไปเลยตรงเนี้ยเต็มเนี่ยเต็มหลังคาเลย
อืม ถ้ามันถ้ามันออกออกดอกนะทุกคน
ที่ตัดออกไปเยอะแล้ว ตัดออกไปเยอะแล้ว
พี่สาวบอกว่ามันจะเป็นดอก